ทุกชีวิตไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ที่เกิดมาร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ย่อมแสวงหาความสุขความพอใจของตน เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยแก่ชีวิตไม่อยากให้ใครมาเบียดเบียนข่มเหงรังแก ปรารถนา มีความเป็นอยู่อย่างสงบสุข เรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยครับลุงคำแกประสบพบเห็นมาจากเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน ชื่อลุงจันทร์ ลุงจันทร์เนี่ยตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ราบสูงซึ่งเป็นเนินดินประมาณสองงาน รอบๆบริเวณบ้านของลุงจันทร์มีต้นไม้ใบดกเป็นที่รื่นรม ทางทิศตะวันออกห่างออกไปประมาณสามเส้นก็เป็นหมู่บ้านไม่สู้ใหญ่นักประมาณสักสามสิบหลังคาเรือน ปลูกสร้างเรียงรายอย่างไม่มีระเบียบหมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่าบ้านโคกสว่าง ทางทิศใต้ห่างจากบ้านของลุงจันทร์ไปประมาณเส้นหนึ่ง เป็นบึงใหญ่มีน้ำขังไม่ขาดตลอดปี ในบึงแห่งนี้เต็มไปด้วยพืชผักนานาชนิดเช่นต้นบัวพันธุ์ต่างๆ ผักบุ้งผักกระเฉดแหนผักแพงพวย ต่างก็ออกดอกบานสะพรั่งเต็มไปหมด มีจำพวกแมลงภู่ผึ้งบินมาเชยชมเกสรไม่ขาดระยะตั้งแต่เช้าถึงเย็น ทางทิศตะวันตกจากบ้านของลุงจันทร์ไปประมาณหนึ่งเส้นเป็นทุ่งโล่งกว้างไกลยาวเหยียดเวิงว้างสุดลูกหูลูกตา เมื่อถึงฤดูข้าวในนาออกรวงแก่เต็มที่ ทุ่งกว้างที่เวิงว้างนี่ ก็เป็นเสมือนทุ่งรวงทองเหลืองอารามเต็มไปด้วย สีสันอันงดงาม ชาวนาซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติต่างก็ก้มหน้าก้มตาทำนากันอย่างภาคภูมิใจ เอาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมาตลอดไม่เคยท้อถอยเยี่ยงบรรพบุรุษที่เคยทำสืบๆกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ส่วนทางทิศเหนือจากบ้านลุงจันทร์ไปเป็นไร่อ้อยซึ่งเกษตรกรที่เป็นเจ้าของเขาปลูกเอาไว้ประมาณสองไร่ เหนือไร่อ้อยขึ้นไปเป็นป่าดงดิบเต็มไปด้วยหมู่แมกไม้นานาพันธุ์เบียดเสียดเรียงรายกันเต็มไปหมด ในป่านี่แหละที่มีพวกสัตว์ป่าที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างเช่นกระต่ายกระแตกระรอกพังพรตะกวด ฝูงนกนานาชนิดร้องจ๊อกแจ๊กจอแจกันอยู่ตลอดวันยังค่ำในดงใหญ่แห่งนี้มีแมวป่าอยู่สามตัวอาศัยอยู่ แมวทั้งสามตัวเนี่ยชอบไปลักขโมยเอาปลาที่ลุงจันแกหามาไว้ ขโมยแม้กระทั่งลูกไก่ลูกเป็ดและไข่ในเวลากลางคืน แล้วก็เวลากลางวันมันก็เอาปล่อยลูกเป็ดลูกไก่ไปหากินกับแม่มันใกล้ๆบริเวณชายป่าละเมาะชายดงมันก็เอา ลุงจันก็หาวิธีกำจัดแมวป่าทั้งสามตัวมาตลอดแต่ว่าก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จ สาเหตุที่ลุงจันทร์ไปปลูกบ้านโดดเดี่ยวห่างหมู่บ้านก็เพราะว่าได้อาศัยบึงใหญ่เนี่ยเป็นที่ทำมาหากิน ในบึงนั้นมีปูปลากุ้งหอยกบเขียดแล้วก็พืชผักมีประโยชน์ที่ใช้กินเป็นอาหารได้มากมาย นอกจากนี้บึงแห่งนี้ ยังใช้เป็นที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาแล้วก็ได้อาศัยน้ำในบึงช่วยในการทำนาในช่วงฝนแล้งอีกด้วย และบึงแห่งนี้เป็นของลุงจันทร์เองเพราะอยู่ในที่นาของแก ชีวิตครอบครัวลุงจันทร์ไม่สงบสุขก็เพราะแมวป่าสามตัวนี่แหละ ที่มาลอบลักขโมยเอาปลาที่แกหามาได้ ขโมยลูกเป็ดลูกไก่ แมวสามตัวนี้เก่งมากปราดเปรียวเฉลียวฉลาดไหวตัวเก่ง ลุงจันทร์แกพยายามจับตัวมันเป็นๆแล้วก็หาวิธีฆ่ามาหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักที ก็ทำให้เกิดความอาฆาตพยาบาทต่อแมวทั้งสามตัวนี้มาตลอดไม่ยอมลดละง่ายๆค่ำวันหนึ่งลุงจันทร์ออกมาจากหมู่บ้านแกก็เตรียมยาพิษมาผสมอาหาร เอาไปวางไว้ในที่ที่แมวเคยแอบมาขโมยปลาขโมยลูกเป็ดลูกไก่ แกทำด้วย อุบายกลวิธีที่แนบเนียนอย่างที่แมวจะไม่มีการสงสัย คืนนั้นลุงจันทร์ก็แอบดูในที่ลับจนดึกดื่น พอถึงเวลาประมาณสักหกทุ่มเศษก็ได้ยินเสียงดังกุกกัก ก็นึกในใจว่าคงจะเป็นแมวมากินอาหารที่วางลวงเอาไว้แน่ คอยแอบดูก็เห็นแมวสองตัวเข้ามาแล้วก็หนีออกไป พอรุ่งเช้าขึ้นมาก็ไปตรวจดูอาหารที่เจือด้วยยาพิษไม่มีเหลือ ก็นึกในใจว่าคงจะได้ผลแล้วคราวนี้ ครั้นรุ่งขึ้นเป็นวันใหม่ แกก็เที่ยวไปตรวจดูไร่อ้อยที่ชายป่า ก็ได้เห็นร่างของแมวสองตัวนอนตายอยู่ใกล้โคนไม้ข้างไร่อ้อยนั้น เข้าใจว่าแมวที่ตายสองตัวนั้นคงจะกินอาหารที่เจือด้วยยาพิษต้องแกแน่ แต่ก็ยังคงเหลืออีกตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่มากแล้วก็มีสีดำสนิททีเดียว แต่แกก็นึกในใจว่ามันคงหนีไม่รอดแน่ พอตะวันจะลอยลับขอบฟ้าไปในคืนนั้น ลุงจันทร์ก็แอบเอาอาหารผสมยาพิษไปวางไว้ในที่แมวเคยแอบมาบ่อยๆ ก็แอบดูตลอดคืนก็เห็นแมวดำตัวใหญ่เนี่ยเดินหมอบหมอบจ้องจ้องมองเข้ามา เพื่อจะลักขโมยเอาปลา พอมาถึงอาหารที่เจือด้วยยาพิษมันก็ดมดมดูแล้วก็เผ่นหนีไปโดยเร็ว มันคงเข้าใจว่าคงจะรู้แล้วว่าถูกลวงแล้วก็โจรหนีไปอย่างไม่รีรอ เย็นวันหนึ่งลุงจันทร์ออกมาจากหมู่บ้านในมือก็ถือข้องใบใหญ่ ความตั้งใจว่าจะเอาข้องมาทำพิธีดักแมวป่าตัวที่เหลือก็เพราะต้องการจับตัวมันเป็นๆมากกว่าตัวตาย พอได้มาก็จัดการตามสูตรที่เรียนมาอย่างแนบเนียนแกก็เจาะที่ก้นข้องเป็นรูเล็กๆ พอเอาเชือกสอดเข้าไปได้ใส่สลักกล ผูกเชือกโยงไปที่ปากข้องที่ทำเป็นบ่วงเอาไว้ เชือกอีกเส้นหนึ่งก็ผูกติดเอาไว้กับต้นเสา เมื่อแมวไปต้องสายกลที่ก้นข้องบ่วงที่วางไว้ปากข้องก็จะรูดรัดเอาทันที พอทำเสร็จแล้วก็เอาปลาปิ้งที่สุกใหม่ๆไปผูกติดกับเชือกที่ก้นข้อง กะว่าพอแมวมุดหัวลงไปคาบเอาปลาดึงขึ้นมาสายบ่วงที่ปากข้องมันก็จะรูดรัดคอแมวทันที แล้วถ้ามันจะโดดหนีสายบ่วงมันก็จะรัดแน่นเข้าอีกเพราะได้ผูกโยงเอาไว้กับต้นเสา ตกดึกคืนวันนั้นประมาณหกทุ่มลุงจันทร์ก็คอยแอบดูตลอดอย่างไม่ลดละ พอได้เวลาแมวสีดำตัวใหญ่ก็เดินแอบเข้ามาจ้องจ้องมองมองตามนิสัยระวังภัยของมัน เมื่อเข้ามาเห็นข้องเปิดฝาเอาไว้แล้วก็ได้กลิ่นปลาที่อยู่ในข้อง มันยืนดูสักครู่หนึ่งมันก็คงจะนึกว่าปลอดภัยแล้วละมั้ง มองซ้ายมองขวาแล้วหัวมุดลงมาในข้องใบใหญ่ พอคาบเอาปลาจะดึงออกไปกินก็ถูกสายบ่วงที่ปากข้องรัดคอทันที พอมันรู้ตัวว่ากูเสียท่าแล้วก็จะกระโจนหนีแต่ก็โดนสายบ่วงรัดคอเข้าอีกโยงไปหาที่ต้นเสา มันหยุดชะงักอยู่กับที่ มันก็นึกในใจว่ากูเสียทีเข้าแล้วคราวนี้ก็พยายามจะดิ้นรนให้เชือกขาด แต่จะดิ้นรนเท่าไหร่เชือกมันก็ยิ่งรัดคอแน่นเข้าทุกทีเพราะมันเป็นเชือกไนล่อนอย่างดี ลุงจันแกรู้แล้วว่าแมวดำตัวดีหลงกลติดบ่วงเขาแล้ว แกก็เดินเข้าไปหาดึงเชือกที่รัดคอมันมาเวียนรอบต้นเสา พอมันเห็นลุงจันจะเข้าไปหามันก็ทำท่าขู่ฟ้อฟ้อเพื่อให้ลุงจันกลัว ลุงจันก็นึกในใจแล้วไอ้แมวดำหน้าโง่เนี่ยมึงไม่ต้องมาขู่กูหรอกมึงรู้ไหมว่ามึงเสียท่ากูแล้ว อ่ามึงพาลูกน้องมาลักขโมยปลาไก่ลูกเป็ดกูไปเยอะแยะคราวนี้มึงต้องโทษสถานหนักถึงขั้นประหารชีวิตรู้ไหมไอ้แมวดำมันก็พยายามกระโดดเพื่อให้เชือกขาดแต่เชือกก็ยิ่งรัดคอมันจนสลบไป ลุงจันก็ดึงมันมาเวียนรอบต้นเสาจนแมวร้ายตัวนี้มันนอนหายใจขมแมวขมแมวอยู่กับต้นเสาอย่างไร้พิษสง แกก็ขู่มันว่ามึงจะหนีไปไหนได้กูจะแก้แค้นมึงให้สมแค้น ต่อจากนั้นลุงจันก็เอาเชือกเส้นหนึ่งผูกสองขาหน้าติดกันเชือกอีกเส้นผูกสองขาหลังติดกัน งัดปากมันขึ้นมาเอาเชือกอีกเส้นหนึ่งแหย่เข้าไปในปากระหว่างฟันของมันแล้วก็ผูกรัดปากเอาไว้ เพราะกลัวมันจะกัดเชือกที่ผูกขาอ่า เมื่อเสร็จแล้วก็เอาไม้ยาวๆแค่วาสอดเข้าไปในระหว่างขาที่ผูกติดกันทั้งสี่ แล้วก็ตัดเชือกบ่วงที่รัดคอออกก็ตัดเชือกที่ผูกโยงไปหาต้นเสาออก แล้วก็เอาแมวดำตัวนั้นไปห้อยโตงเตงอ่าแขวนไว้ในที่ไอ้กี่ทอผ้าใต้ถุนบ้าน เพื่อทรมานมันต่อไว้จนกว่าแสงอรุณจะโผล่ขึ้นมา เพราะเวลานั้นเป็นเวลาประมาณสักตีสี่กะว่าถึงเวลาสามโมงเช้าจะได้ประหารชีวิตเจ้าแมวดำตัวนี้อย่างทรมานให้สะใจ แมวป่าตัวใหญ่นี่ถูกจับเป็นและทรมานแล้วอย่างสมใจพอแสงทองส่องฟ้าวันใหม่ เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า ลุงดำแกเล่าว่ามีธุระไปที่บ้านลุงจันทร์พอดีวันนั้นก็ไปเห็นแมวสีดำโดนไม้สอดขาทั้งสี่แขวนโตงเตงเอาไว้อย่างนั้นก็รู้สึกแปลกใจก็ถามว่าไอ้จัน มึงทำอะไรกับแมวอย่างนี้วะ ลุงจันก็บอกว่าแมวตัวนี้มันร้ายนักมันมาลักขโมยเอาลูกเป็ดลูกไก่ อ่าเอาปลากูไปกินนานแล้วคราวนี้กูจับได้กูจะทรมานมันจะฆ่าให้สะใจเลย เฮ้ยเพื่อนปล่อยมันเถอะ ไอ้ที่ทำไปแล้วนี่ก็สะใจพอแล้วล่ะปล่อยมันไปเนี่ยมันเป็นบาปนะเพื่อนเดี๋ยวกรรมจะตามสนองนะเว้ยลุงคำแกก็ว่ากล่าวตักเตือนอย่างนั้น กูไม่ปล่อยเรื่องอะไรกูจะปล่อยกูจะแก้แค้นมัน กูจะทรมานมันอย่าเลยนะ แมวนะมันเป็นสัตว์ มันไม่รู้บาปบุญคุณโทษอย่างคนเราหรอกถ้ามันรู้มันก็ไม่เกิดเป็นแมวหรอกนะ ถึงลุงคำจะหักห้ามและตักเตือนอย่างไรลุงจันแกก็ไม่เชื่อ ได้แต่ดันทุรังหาวิธีจะแก้แค้นให้สาสมใจเท่านั้น พอถึงสามโมงเช้าลุงจันก็เอาแมวสีดำตัวนั้นไอ้ที่แขวนไว้นั่นลงมา แล้วก็เอาหมอนเก่าๆลูกหนึ่งเอาลวดผูกติดกับหลังแมว ตัดเชือกที่ขาออกทั้งสี่ขาตัดเชือกที่ปากมันออก เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันก๊าซเทราดลงไปที่หมอนแล้วเอาไม้สอดออก เอาไฟจุดหมอนแล้วปล่อยมันก็วิ่งหนีตายอย่างสุดชีวิตมุ่งหน้าเข้าสู่ไร่อ้อยเอาหัวซุกหัวซุนเพื่อไปให้ไฟดับ มันวิ่งเร็วเท่าไหร่ไฟก็ยิ่งลุกโพลงมากขึ้น พอไปถึงไร่อ้อยไฟมันก็ติดหญ้าแห้งใบอ้อยแห้งเพราะเป็นเชื้อไฟอย่างดี ในที่สุดแมวดำตัวนั้นก็ถูกไฟคลอกตายอยู่ในไร่อ้อยนั่นเอง เจ้าของไร่อ้อยเมื่อสืบดูรู้สาเหตุไฟไหม้ไร่อ้อยเขาก็ไปต่อว่าต่อขานเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน แปดพัน บาท เพราะผลกรรมที่ทำไปโดยไม่ตริตรองนั่นเอง วันคืนก็หมุนเวียนไปเหมือนมีปีก จากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนจากเดือนเป็นปี จนเวียนมาบรรจบครบรอบกับวันที่ลุงจันทร์เอาหมอนมัดติดหลังแมวแล้วเอาไฟจุดทำให้แมวตัวนั้นตายอยู่ในไร่อ้อยพอดีเป็นเวลาถึงหนึ่งปีเต็มๆคืนนั้นลุงจันทร์นอนอยู่ในห้องกับลูกเมียพอเวลาประมาณสักตีสาม ลุงจันทร์ก็ฝันแล้วก็ละเมอร้องขึ้นดังๆทำให้เมียแกตื่นขึ้นก็ถามว่าเป็นอะไรไป ร้องทำไม แกก็บอกเมียว่าแกฝันไปฝันว่ามีแมวสองตัวกระโดดเข้ามาหา เอาเท้ามาตะครุบหน้าแล้วก็มีแมวอีกตัวหนึ่งสีดำตัวใหญ่ยังกับควาย ตาแดงลุกวาวยังกับไฟโดดเข้ามาทางหน้าต่างแล้วขู่ฟู่ฟู่ มันเอาเท้าหน้าทั้งสองข้างที่มีเล็บคมตบหน้าฉันฉันกลัวก็ร้อง เมียลุงจันรู้แล้วว่ากรรมจะตามสนองแล้วคราวนี้ก็พูดปลอบใจลุงจันให้ให้ทำใจให้ดีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งจะได้หายกลัว พอตื่นเช้าขึ้นมาเป็นวันใหม่ลุงจันก็เอาไม้กวาดไปกวาดใบไม้แห้งๆรอบๆหน้าบ้านรวมเป็นกอง แล้วก็เอาไฟเผา พอไฟลุกขึ้นเป็นเปลวก็เอาไม้กวาดไปกวาดเอาใบไม้มารวมกันเข้าอีก แต่บังเอิญคงจะเป็นวิบากกรรมตามสนองเหมือนกับเงาตามตัว ลุงจันก็เดินไปสะดุดท่อนไม้ล้มลงหน้ากองไฟที่กำลังลุกอยู่ แต่แกก็รีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ไฟก็ไหม้ที่หน้าที่ต้นแขนข้างขวาบ้างรู้สึกว่าปวดแสบนิดๆนึกว่าคงจะไม่เป็นไรแกก็ไปอาบน้ำแล้วก็ทำธุระอย่างอื่นต่อไป พอตื่นขึ้นในวันใหม่แกก็รู้สึกว่าแผลที่ถูกไฟไหม้ที่หน้าแล้วก็ต้นแขนขวานี่ เป็นแผลไฟไหม้แห้งเกรียมแล้วก็ปวดแสบ ในระยะไม่นานเพียงสองสามวันแผลผุพองก็ลุกลามไปทั่วตัว มีอาการปวดแสบปวดร้อนมากเหมือนถูกไฟไหม้ พวกญาติก็พาแกไปหาหมอที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด หมอตรวจดูแล้วก็ฉีดยาให้แล้วก็ให้ยาไว้กิน แต่ก็ไม่ทุเลาเบาบางลงเลยยิ่งทวีเจ็บปวดรุนแรงยิ่งขึ้นหายาสมุนไพรมาทามาผสมใส่น้ำกินแล้วก็หาหมอมาเป่าก็ไม่มีทางลดความเจ็บปวดลงได้ ต้องนอนกลิ้งไปกลิ้งมาร้องโอดโอยครวญครางเพราะว่าเจ็บปวดยังกระถูกไฟไหม้ เนื้อตัวเป็นแผลผุพองเน่าเปื่อยเละไปทั้งตัว เสื้อผ้านุ่งห่มไม่ได้ต้องปิดเอาไว้เฉพาะของลับเท่านั้น ทนทรมานอยู่ได้เจ็ดวันเจ็ดคืน คราวนั้นลุงคำผู้เป็นเพื่อนรู้ข่าวก็รีบไปเยี่ยม พอลุงจันเห็นหน้าลุงคำซึ่งเป็นเพื่อนก็ยกมือไหว้พร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้น กรรมชั่วตามมาสนองกูแล้ว ไอ้คำเอ้ย เออถ้ากูเชื่อฟังคำตักเตือน กูคงไม่เป็นอย่างนี้ ให้เอ็งไปบอกเมียข้าด้วยว่าถ้าข้าตายแล้วให้ทำบุญอุทิศ ให้ข้าแล้วก็แมวทั้งสามตัวด้วยนะอย่าลืม พอลุงจันทร์สั่งเสียคร่ำครวญจบลงก็ชักดิ้นชักงอ ตาเหลือกลานเหม่อลอยแล้วก็ชักกระตุกอยู่สองสามครั้งก็ขาดใจตายต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าลูกเมียและญาติพี่น้องที่มานั่งดูอาการอย่างน่าสมเพชเวทนา ทุกคนตกตะลึงต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่ากรรมชั่วที่ลุงจันทร์ทำเอาไว้กับแมวนี่มาสนองแล้วเหรอ ใช่หรือเปล่า เมื่อลุงคำเล่าเรื่องนี้จบลง คนที่ฟังก็พากันขนลุกซู่ซ่าไปตามกัน แล้วก็ออกอุทานว่าเออบาปกรรมนี่มันน่ากลัวจริงๆหนอไม่นึกเลยว่าจะตามสนองให้เห็นในปัจจุบันทันตาเร็วขนาดนี้ คนเราเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตได้รับคำอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเรื่องบาปเรื่องบุญ พอจะรู้จักบาปบุญคุณโทษอยู่ไม่มากก็น้อย แต่ทำไมทั้งๆที่รู้กันอยู่แล้วถึงได้กล้าทำกรรมที่ชั่ว ไม่รีบสร้างกรรมดีๆเพื่อจะมาช่วย ให้อะไรต่ออะไรในชีวิตมันดีขึ้นไปเลย ถ้าไปหลงระเริงอยู่ในสิ่งที่ไม่ดีไอ้กรรมไม่ดีต่างๆมันก็เฮลโลกันเข้ามาหาเหมือนอย่างเช่นลุงจันทร์ในเรื่องเล่าชาวบ้านเรื่องนี้ครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องนี้ เกิดขึ้นกับนายบุญซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งติดกับเขตชายแดนประเทศลาวครับ แถวภาคอีสานเหนือหลายสิบปีมาแล้วสมัยนั้นความเจริญยังไม่เหมือนกับทุกวันนี้ ถนนหนทางก็เป็นดินลูกรังจะติดต่อค้าขายก็ใช้เกวียนเป็นพาหนะ ตอนที่นายบุญเป็นหนุ่มๆเขาก็ไปหลงรักสาวสวยที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันแล้วก็ตกลงใจว่าจะแต่งงานกัน เมื่อแต่งงานกันแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยาย นายบุญเป็นคนขยันทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวจนกระทั่งมีลูกด้วยกัน อ่าเป็น ชายสองหญิงสองทั้งหมดก็สี่คนต่อมาไม่นานพ่อตาแม่ยายก็เสียชีวิตไปด้วยโรคชรา อาชีพหลักของนายบุญกับภรรยาก็คือการทำนาอาชีพรองลงมาก็คือการเป็นพรานเข้าป่าล่าสัตว์ หลังจากหมดหน้านาแล้วนายบุญจะเข้าป่าอยู่เป็นประจำ วันหนึ่งวันหนึ่งก็จะล่าสัตว์จำพวกเก้งพวกหมูป่าได้วันหนึ่งสองสามตัวไม่เคยขาด เขาชอบไปคนเดียวตามลำพังอาวุธที่ใช้ก็คือปืนลูกซอง อยู่มาวันหนึ่งนายบุญก็เข้าป่าเหมือนเช่นเคยวันนั้นเขาเดินขึ้นไปทางเชิงเขาซึ่งมักจะมีสัตว์ป่าลงมากินน้ำที่แอ่งหิน พอไปถึงก็เห็นรอยเท้ากวางสองตัวยังใหม่ๆอยู่ก็คาดว่าคงจะเพิ่งไปได้ไม่นาน เขาก็รีบเดินติดตามไปทันทีเขาก็เดินตามไปจนทันแล้วพบว่าเป็นกวางสองตัวแม่ลูก นายบุญก็คิดวางแผนอยู่ในใจคนเดียวว่า เออตอนนี้แม่กวางตัวนั้นกำลังเดินนำหน้าลูกอยู่ ถ้าหากว่าเรายิงมันทางด้านหลังก็คงจะไม่ถนัดและเราอาจจะพลาดได้ เราต้องยิงลูกมันให้บาดเจ็บก่อนเพราะลูกมันเดินตามไปไม่ได้แม่ของมันที่วิ่งหนีเพราะตกใจเสียงปืนก็จะต้องย้อนกลับมาหาลูกของมันอีกแล้วเราค่อยไปซุ่มดักยิงแม่ของมันทีหลัง พอคิดได้อย่างนั้นแล้วก็เล็งปืนไปที่ต้นขาหลังของลูกกวางตัวนั้นแล้วก็ลั่นไกเปรี้ยง แม่กวางตัวนั้นสะดุ้งวิ่งหนีเตลิดไปอย่างรวดเร็วส่วนลูกกวางพอโดนลูกปืนก็ล้มลงพยายามลุกขึ้นแล้วก็ร้องเรียกหาแม่มันก็วิ่งกระโผลกกระเพลกไปได้เพียงสองสามวาก็ล้มลงแต่ก็ยังตะเกียกตะกายจะลุกขึ้นยืนอีก มันล้มล้มลุกลุกร้องหาแม่ไม่ขาดเสียงเลยทีเดียว เมื่อนายบุญเห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปหลบซ่อนตัวในพุ่มไม้เตี้ยๆซึ่งอยู่ไม่ห่างจากที่ลูกกวางกำลังร้องครวญคราง สักครู่เขาก็เห็นแม่กวางตัวนั้นค่อยๆออกมาแอบมองดูลูกแต่ด้วยสัญชาตญาณกลัวตายมันก็เลยยังไม่กล้าผลีผลามเข้ามา นายบุญเห็นมันหมอบมองซ้ายมองขวาที่แก้มของมันทั้งสองข้างก็มีน้ำไหลออกมา แล้วเขาก็เห็นมันวิ่งถลันเข้ามาหาลูกแล้วเขาก้มลงดมดมเลียเลียด้วยความรักและเป็นห่วงลูกของมัน นายบุญใจร้ายเนี่ยสบโอกาสก็ยกปืนขึ้นเล็งไปที่แม่กวางแต่ไม่ถนัดเพราะแม่กวางหันหน้ามาทางเขาแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจลั่นไกไปทันที กวางตัวนั้นพอได้ยินเสียงปืนสะดุ้งปรากฏว่ากระสุนนัดนั้นไปโดนเข้าที่ต้นขาขวามันมันวิ่งกระเพลกหนีเข้าป่าไป ในบุญเองก็รีบวิ่งตามมันไปด้วยแต่เกิดถูกหนามหวายเกี่ยวก็เลยตามไปไม่ทัน เมื่อเขาเดินกลับมาที่ลูกกวางก็เห็นมันนอนชักดิ้นไปมา สักครู่มันก็แน่นิ่งขาดใจตาย พอในบุญเห็นอย่างนั้นก็ชักจะเกิดความสงสารขึ้นมาอ่า ก็ยืนนึกถึงแม่กวางที่ถูกยิงต้นขาไปมันยังกล้าเดินเข้ามาช่วยลูกอ่ะ เขาก็เกิดความละอายก็ตัดสินใจว่าเออ เวรกรรมเฮ้ย กูถ้าจะไม่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้อีกแล้วเขาก็เกิดความตั้งใจขึ้นว่าเขาไม่อยากจะฆ่าสัตว์แล้ว จากนั้นก็แบกปืนคู่ชีพเดินไปที่หน้าผาก็จัดการโยนปืนกระบอกนั้นทิ้งลงไปในเหว พอกลับไปถึงบ้านโดยไม่มีอะไรติดมือเหมือนกับทุกวัน ภรรยาถามก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังแล้วก็ยังบอกอีกว่าจะเลิกฆ่าสัตว์แล้วเพราะเกรงกลัวบาปกรรม แต่ว่าในครั้งไหนที่ในบุญนอนหลับก็มักจะฝันเห็นแต่ลูกกวาง ที่พยายามช่วยตัวเองลุกขึ้นแล้วก็ส่งเสียงร้องเรียกแม่อีกทั้งก็ฝันเห็นแม่กวางที่เดินเข้ามาหาลูกร้องไห้น้ำตานองหน้าไหลพรากพรากไม่ขาดสายอ่า เสียงมันคร่ำครวญว่าทำไมต้องฆ่าลูกข้าด้วยอ่า แล้วยังมาทำร้ายข้าอีกรู้บ้างไหมว่าขาข้างที่ข้าโดนยิงมันเน่าเปื่อยจนขาดไปแล้วตอนนี้ข้าเดินได้แค่สามขา โอ้ยทำไมถึงใจร้ายเสียจริงๆพอเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ได้แต่นึกถึงความฝันว่าตัวเองได้ทำบาปกรรมลงไปแล้ว ทำให้เขายิ่งเกิดความเศร้าสลดใจมากพยายามสลัดภาพความฝันออกไปจากความรู้สึกแต่ก็ไม่สามารถจะทำได้ ในที่สุดในบุญก็เริ่มปลงตกแล้วก็คิดได้ว่า ตนเองนั้นทำกรรมชั่วโดยการฆ่าสัตว์มามากมาย อีกทั้งตอนนี้อายุก็มากแล้ว แล้วที่สำคัญเนี่ยลูกๆก็โตพอจะเลี้ยงดูแม่ได้แล้วเขาก็เลยตัดสินใจบอกลาลูกเมียเพื่อออกบวช ลูกเมียก็ไม่ได้ห้ามอะไรยังยินดีแล้วก็ขออนุโมทนาด้วย และแล้วในบุญก็ได้บวชสมกับที่เขาตั้งใจไว้โดยเขาไปบวชอยู่ที่วัดใกล้ๆบ้าน ได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ อย่างเคร่งครัดพยายามสลัดภาพกรรมเวรเก่าๆออกไปแล้วก็ตั้งใจเจริญภาวนาส่วนบุญส่วนกุศลอุทิศไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตัวได้กระทำกรรมต่อกันและกันไว้ให้ได้รับผลบุญในครั้งนี้ด้วย แต่ขึ้นชื่อว่ากรรมแล้วมันไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครได้แก้ตัว จากนั้นมาได้เพียงห้าเดือน วันหนึ่งลูกสาวของพระบุญที่อายุแค่สองขวบ กำลังนั่งเล่นทรายอยู่ใต้ร่มมะม่วงหน้าบ้านเผอิญเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักพร้อมกับมีลมพัดกรรโชกมาแรง ลูกสาวพระบุญก็รีบวิ่งไปขึ้นบันไดบ้านโดยเร็วแต่ท่าไหนไม่รู้เกิดพลัดตกบันไดลงมาจนหัวกระแทกพื้นหมดสติไป ฝ่ายภรรยาพอเห็นอย่างนั้นก็รีบอุ้มขึ้นไปบนบ้านคิดว่าพอฝนหยุด จะนำตัวไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าลูกสาวก็สิ้นใจตายไปบนบ้านนั่นเอง ส่วนพระบุญนั้นท่านบวชอยู่ได้สองปี จนอยู่มาวันหนึ่งท่านตื่นขึ้นมาตอนเช้า ก็พบว่าที่ต้นขามีตุ่มคล้ายๆฝีขึ้นอยู่ ท่านก็พยายามหายามาทาแต่ก็ไม่ยุบมีแต่จะโตขึ้นเรื่อยๆพอไปหาหมอพื้นบ้านให้ช่วยดูอาการหมอก็ฝนรากไม้ต้มยาให้ฉันแต่ก็ไม่ทุเลา ในที่สุดตุ่มที่ว่านั้นก็โตขึ้นจนเท่าผลมะตูมแล้วก็แตกมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกมาส่งกลิ่นเหม็นคราวคลุ้งทีเดียวกลายเป็นแผลเวอะหวะ พอลูกๆรู้ข่าวก็พาท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลอุบลราชธานี เมื่อหมอตรวจดูอาการแล้วก็บอกท่านเป็นมะเร็งไม่มีทางรักษาให้หายนอกจากต้องตัดขาที่เป็นโรคร้ายนั้นทิ้งไป และแล้วพระบุญก็ต้องถูกตัดขาเลยเข่าขึ้นไปประมาณห้านิ้วกลายเป็นคนพิการเหลือขาเพียงข้างเดียวเวลาเดินไปไหนก็ต้องใช้ไม้ค้ำยันตลอด นี่เป็นวิบากกรรมของพระบุญถึงแม้ว่าท่านจะสำนึกได้ถึงบาปกรรมแต่ผลกรรมที่เคยสร้างเอาไว้ยังไงซะมันก็ต้องตามมาให้พระบุญต้องใช้หนี้จนได้ครับ